คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพราะความอยาก หากจะหาสาระ ขั้นตอน หรืออุปกรณ์การทำที่ถูกต้อง ฝันไปเถอะ ที่เราจะมีให้ คือหัวใจดวงน้อยๆกับรอยยิ้มที่น่ารัก และความตั้งใจนะ อีอีห้าห้าบวก
สวัสดีครับ นะครับ
ทูนะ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 
แม้ที่แบบว่าเวลาเราไปเห็นอะไรหรือใครทำอะไรแล้วแบบ เราอยาก อยากได้อยากทำอยากลองบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำสักที ไม่รู้มันติดอะไร ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นอย่างนั้นเวลาแบบเราไปเห็นงานอะไรของใครแล้วมันก็ อยากอะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำอย่าง YouTube เนี่ยผมก็อยากทำมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีผมก็ไม่รู้ผมติดอะไรมาเป็นปีหลายปีด้วยซ้ำ แต่วันเนี้ย ผมจะมาลอง ในสิ่งที่ผมอยาก โดยที่แบบเราจะมีความรู้หรือไม่มีก็ได้นะเราจะมาทำกัน ผมจะเริ่มจากสิ่งแบบสิ่งเล็กๆอย่างตอนนี้ผมกำลังรีโนเวทบ้านกับแฟนอยู่แล้วก็มันจะต้องมีตู้จดหมายไว้หน้าบ้านหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ผมก็ลองดูข้อมูลดูอะไรจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละลองมาหาแต่ว่าประสบการณ์ในการทำเครื่องมือช่างอะไรก็ยังไม่มีแต่ผมคิดว่ามันน่าจะทำง่ายอยู่เพราะมันเป็นแค่ตู้จดหมายเล็กๆเอง แล้วเรามาดูกันว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีความรู้มีแต่ความอยาก เราจะทำมามันจะออกมาเป็นยังไงกัน โอเคนะ เริ่มไงอ่ะ Work from home ครับไม่มีอะไรทำหาเรื่อง หาเรื่องเหนื่อยอยู่เฉยๆไม่เป็น มาดูรีโนเวทบ้านกัน โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ทำไงเนี่ยครับ
It's the motherfucking D O double G.
ความชุ่มชื่นในชีวิต โอ้เรียบร้อย สอง แหม
It's the motherfucking D O double G.
ช่วยโอ้โหเหยียบเปื้อนอีกโอ้โอ้โห จะได้ทำไหมเนี่ย
เอาเข้ากรงวะ
จะได้ทำไหมเนี่ยผู้ช่วย
กล้ามขึ้นน่ะ
แต่ว่า วันนี้จริงๆไม่อยากทำครับ ตื่นมานี่แบบว่า ปวดตัวไปหมดเลยนะคุบนะ <laughs> ไอ้ ให้หมอครับ ดูเหงื่อครับ โอ้โห แป๊บเดียว โอ้ย สุดยอดเลยอากาศประเทศไทยขนาดนี้ไวรัสโควิดมันอยู่ได้ไง โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ดูเหงื่อโอ้โห โอ้โห หนักครับ งานเหรอ แดดครับ หนักเลยครับ แดด โอ้โหขนาดอยู่ในร่มนะเนี่ย แป๊บเดียวครับ ดูเหงื่อ งานเข้าครับ ผมติดตัวล็อกด้านนี้ครับ แต่ว่าเวลาเอามาประกบจริงๆมันต้องประกบอย่างนี้ครับ นี่ฮะ จริงๆไอ้ตัวด้านนี้ต้องอยู่ข้างใน แต่ผมมาใส่อย่างนี้คนละด้านทั้งนั้น ตามนั้นแก้งานใหม่ และทั้งหมดนั่นครับ เป็น สิ่งที่ผมทำ แบบไม่มีความรู้และได้ทำครั้งแรก นั่นก็คือตู้จดหมายใบนี้ นี่เลย ในที่สุดมันก็เสร็จออกมาครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงปกตามที่วาดหรือออกแบบไว้นะ แต่ผมก็โอเคกับมันนะ แต่ก็เรียกว่าหายอยากเลยทีเดียว น่าใช้ น่าจะใช้เวลาไปประมาณห้าวันได้ เหนื่อยครับ มันไม่ใช่ง่ายเลย ก็ดีนะ มันก็เป็นความภูมิใจของเรานะ แต่ว่าไม่เคยทำ แล้วทำออกมาได้ มันก็รู้สึกโอเคแล้ว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย แล้วผมจะทำ อะไรออกมาอีกเรื่อยๆ ภูมิใจ รักเลย มั่ว มั่ว
ทูนะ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 
<laughs>